เดี๋ยวเราเข้าไปดูหอศิลป์กันนะคะ
Okay.
ตู้อะไรแม่
ตู้บริจาค
ตู้ใส่เงินนะ
อันนี้
นี่
ปีชั่ว หนู
พระศรีจอมทองโลกไง
พระธาตุ ไหนชื่อตรงไหน
เนี่ย
นั่นไง
โอเค
พระธาตุ
วัดพระธาตุศรีจอมทองประจำปี
สีจอม
อ่า
เกิดปีชวด
อ่า
อันนี้เป็นลายไทย
ใช่ลายไทยเลยนะเก็ตฝึกวาดเลย
ดูง่ายนะเนี่ยพ่อ
อันนี้หนูลายไทยลูก
ใช่ง่ายนะพ่อเนี่ย
แต่ว่า
อ๋อเดี๋ยวแหมเลยค่ะ
โอเค
แต่ว่าลายจะยาก
อันนี้ อะไรลูกอันนี้ปีอะไรคะ
ปีฉลู
ปีฉลูอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่ลำปาง
นี่ไงพระธาตุลำปางหลวง
นี่
พระธาตุลำปางหลวง
นี่เราไปยัง
ไปแล้วค่ะ
อืม
แล้วปีชวดเราไปยัง
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วอันนี้ปีอะไรลูกอันนี้ปีอะไร
ปีขาน
ปีขานที่ไหนคะ
พระธาตุ ช่อแห่
ช่อแฮ
อยู่ที่
ที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนจำได้ไหม
ขาน
ปีขานอยู่ที่ไหนจำได้ไหม จำไม่ได้โอเค
จังหวัดแพร่
ที่ไหน
จังหวัดแพร่เหรอชัวร์
อ๋อ
ชัวยังไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อจำลองเหรอจำลองอยู่จังหวัดแพร่เนาะ
ใช่อยู่จังหวัดแพร่แต่เราจะได้ไปเก็บอยู่เดี๋ยวเราได้ไปเก็บคลิปอยู่
อันนี้ปีกระต่าย
ยังไม่ครบของเรายังไม่ครบ
อันนี้อยู่จังหวัดน่านค่ะส่วนพระธาตุแช่แห้ง
นี่อะไรล่ะ จังหวัดน่าน
อยู่จังหวัดน่านปีอะไรลูกปีอะไร
ปีกระต่ายปีทอง
ปีเถาะปีกระต่าย
ว้าว
อันนี้เป็นการจำลองภาพของพระธาตุของแต่ละปีเกิด
อันนี้พระธาตุเจดีย์หลวง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรลูก
พระธาตุเจดีย์หลวงสำหรับปีมะโรง
อยู่ที่วัดอะไรคะ
อยู่ที่วัดพระธาตุเจดีย์หลวง
ใช่เหรอวัดพระสิงห์
วัดพระสิงห์วรวิหาร
แหมวัดพระสิงห์
วัดพระสิงห์เราไปหรือยัง
ไปแล้ว
สำหรับคนเกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นั่นเอง วัดพระสิงห์
ต่อไป
อันนี้ที่ไหน
อันนี้วัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ประจำปีเกิด ปีมะเสงค่ะ
ปีมะเสงอยู่ที่วัดอะไรลูก รู้ไหมจำได้ไหม
อยู่ที่ วัดเจ็ดยอด
อยู่ที่วัดเจ็ดย่อดจังหวัดอะไรคะ
นี จำได้อยู่
จังหวัดเชียงใหม่
เราไปยังเราไปยัง
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ทำไมมันเป็นแบบต่อๆอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นดีไซน์หรือเปล่าลูกเป็นเปิ้นจำลองจากของจริงใช่ไหมน่ะ
ใช่จะลองคล้ายคลึงของจริงมาก
ใครเป็นนี่
อ่านี่มันเป็นเหลี่ยมโอ้นูนมาเป็นนูนโอ้มันตียากนะน่ะตีให้นูนออกมาน่ะ
จริงๆอยู่ที่ประเทศอินเดียนะของจริงเลย
อืมอ่ะต่อไปเถอะ
เกตมาแล้ว
อันนี้เขาจำลองเลย
อ่ะปีม้า
อันนี้อยู่ไหนคะ
นะ
อันนี้อะไรพระธาตุอะไร
พระธาตุชเวดากองประจำปีเกิดปีสง่า
ปีม้าลูก
ปีม้า
ปีมะเมียหรือปีม้านั่นเอง
ปีมะเมียปีม้า
ซึ่งอยู่ที่ประเทศพม่าแต่จำลองของเราอยู่ที่คุณแม่รู้มามีลำพูนกับตากสองที่
ตา
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าเราจะไปที่ไหนกัน
Okay.
อีกที่หนึ่งลูกอีกที่หนึ่งลูก เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ติดตามคลิปได้ไง
นี่ พระ
พระธาตุอะไร
พระบรม
พระบรม
ธาตุ
พระธาตุดอยสุเทพประจำปีเกิด
พระบรม
ว้าว
ปี
ธาตุ
อ๋อ อ๋อพระธาตุดอยสุเทพอ่ะ
มะแม่
อืม
ปีมะแม่คือปีแพะ
อันนี้ปีเม็ดอะไรแม่น่ะปีเม็ดอะไร
อันนี้เป็นภาษาอะไรไม่รู้ลูก ปีมะแม่หรือปีแพะนั่นเองซึ่งอยู่ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นี่เองเราไปทำคลิปยัง
อ่ะ
ทำแล้ว
ทำแล้ว
อันนี้ ที่นครพนมอยู่จังหวัด
อันนี้
พระธาตุพนมประจำปีเกิดปีวอก
ปีวอกหรือปีลิงอยู่ที่จังหวัดนครพนมใช่ไหมคะ
ใช่
ยังไม่ได้ไปอันนี้ยังไม่ได้ไป
ของจริงใช่ไหมน่ะ
อันนี้ที่ไหนลูก
ที่พระธาตุหริภุญชัย
หริภุญชัยประจำปีเกิดปีอะไรคะ
ปีละกา
ปีละกาไก่อยู่จังหวัดอะไรคะลูก
อยู่จังหวัด
ติ๊กตัก
ลำพูน
โอ้ยอ่ะ
ลำพูนเก่งมากเราไปเก็บคลิปยัง
เก็บแล้ว
เราไปเก็บคลิปแล้ว
อันนี้พระธาตุเจดีย์วัดเกตการามประจำปีเกิด ปีจอหรือ
ปีจอคือปีอะไรคะ
ปีหมา
ปีหมาอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่เราไปเก็บคลิปยัง
เก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วเพื่อนๆไปดูได้ที่ปีนักกษัตริย์นะคะ
Okay.
อันนี้อะไรคะ พระธาตุอะไรลูก
อันนี้พระธาตุดอยตุงประจำปีเกิด
ปีอะไรคะ
ปีกุลหมู
ปีกุลปีกุลคืออะไร ปีหม
ปีหมู
ู อยู่จังหวัดอะไรคะลูก
อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
จังหวัดอะไรเอ่ยที่เราจะไปตามอยู่
เชียงราย
เชียงรายเรายังไม่ได้ไปเก็บคลิปเดี๋ยวเราจะไปเก็บคลิปอยู่ โอเคสวยงามมาก สวยงามจริงๆ
เดี๋ยว
โอ้โหสวยงามมากเลย เนี่ยพี่เกณฑ์ให้เขาตอบ มาสิลูก ด้านข้างนี่จะเป็นอะไรอ่ะ
พระศิวะ
พระศิวะ
นี่ไง
อันนี้พระศิวะใช่แต่อันเนี้ย
โอ้โห
โอ้ โหละเอียดมากเลยเนี่ยตอกอ่ะ
มีลิงด้วยนะ
อือฮะ
อืม
สำหรับปีมะเสงเหรอแม่
นี่ลายไทย
อันนี้ลายไทย เห็นไหมมีลิงมีรายละเอียดเยอะมาก คือต้องใช้ความใจเย็นและความชำนาญนะเนี่ยถึงได้ออกมาสวยงาม
อันนี้เป็นจะเป็นรูปภาพนะเนี่ย ดูจากเหลี่ยม
อันนี้ตอกไง
ว้าวตอกขึ้นมา
เครื่องเงินตอก
ตอกขึ้นมาหมดเลย
โอ้
หมา
สุดยอดสุดยอดเลย
คิดวาดรูปแบบนี้ได้ไหมลูก
เออ
โอ้ย ดูแต่ตาห้ามจับนะลูก จับเบาๆ
มีแต่อะไรพ่อ
โอ้ยเครื่องเงินสวยมาก
มีแต่อะไรพ่อ
อะไรลูก
มีแต่อะไรเหรอพ่อเมื่อกี้พ่อ
มีแต่ลายลายยาก
แม่เกก็วาดได้แล้วแต่ว่าเกวาดไม่ค่อยเนียน
เอาก็ต้องใจเย็นฝึกวาดไป
โอ้อะไรทำไมเรียกเป็นสีขาว
หูของ สวยมากเลยอ่ะเป็นเรื่องราวอ่ะ คืออยากให้มาเห็นของจริงมากกว่านะคนที่ดู
อืม Okay.
ดูใน วิดีโอจะ
อันนี้เรามาดูรอบนอกกันนะ
อ่า ดูในวิดีโอจะสวยประมาณนึงนะแต่ของจริงคือสวยมาก
นี่ไงแม่ พระพิฆเนศ
แต่ก็ว่าสร้างแบบเนี้ยเท่าไหร่แต่ก็รู้ป่ะ
หลักล้านแต่ไม่รู้เท่าไหร่
10 ล้าน
รู้ได้ไง
เขาเห็นป้ายอยู่ข้างนอกนะ
ราคา10 ล้านถูกนะเนี่ย
เอาเท่า
พูดถึงขนาดเนี้ยนะ ถูกสำหรับฝรั่งเลยแหละ คือมันน่าจะแพงกว่านี้ไง งานฝีมือที่รักดูเด็ก
โหนี่เหรอเกต
คือละเอียดมากเลยอ่ะ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ อ้าวพระพิฆเนศงวงหักได้ไง ต้องมีประวัติเนาะต้องไปดู
ต้องมีที่มาที่ไป
เป็นเหมือนงาเหรอ
งาไม่ใช่งวงจะพูดสิ
เออ เออลืมไปลูก <laughs> งาลูก
มันงาหักอยู่แล้วพ่อ
ทำไมถึงหักรู้ไหม
ก็เพราะศพช้างไงแม่
เอาเหรอที่ไปตัดหัวน่ะหักอยู่แล้วเหรอ
ใช่ ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่พ่อดูหนังแต่ว่าวันคืนยังเห็นมีงวงครบอยู่ตอนเด็กอ่ะ
งา
เอองา
งวงก็คือจมูก
เอาพูดผิดพูดผิด
อุ้ยตาย
แม่มีกล้วยด้วยภาษากล้วยด้วย
อ่าต้นนั้นนี่ไงเหมือนแบบของถวายไงมีกล้วยมีอ้อยมีผลไม้ไงมาถวายไง
แม่นี่คือขนม
อันนี้ขนมเหรออันนี้คืออ้อยอันนี้คือกล้วยอันนี้คืออะไรไม่ใช่ส้มเหรอ
ก็เหมือน ขนมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนะเห็นเขากินขนมแบบ
อ๋อ อ๋อ
นี้ แล้วเดานะแม่น่าจะเป็นขนม
อ่า
อะไรอ่ะ
เนี่ย ปีเกิดที่รักอ่ะเป็นไอเนี่ย เป็นบริวารของท่านพระพิฆเนศ
อืม Okay.
ที่รักน่าจะไหว้พระพิฆเนศจะได้ขอพร
ว่า บริวารคืออะไรแม่
ก็คนรับใช้ไง
นี่ไงแม่นี่ไงผู้
อ่ะเรา
อ่า
ช่วย
อ่าใช่อ่าลูกไป
อันนี้พ่อนี่ไงแม่พ่อเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
พ่อนั่งอยู่พ่อยืนอยู่นี่ลูก อ่ะเราไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันห้ามเหยียบ ค่ะอ่า
นะคะ
โอ้ มีหนุมานปะใช่หนุมานปะ
ใช่หนุมาน
นี่ไงแม่
อันนี้คือใคร
นี่ไงเนี่ยให้เขาอุ่มไว้ที่เขานอนอ่ะ แล้วให้ทหารเดิน
ข้ามอะไรข้ามแม่น้ำเหรอข้ามทะเลเหรอ
อ๋อ อันนี้กับพระรามเลยใช่ไหม พระลักษมณ์พระรามใช่ไหม
ใช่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 ที่กองทัพพระรามข้ามแม่น้ำอ่ะ
อันนี้พระราม
ไอ้ข้ามอะไรนะทะเลสาบปะ
อืม
อันนี้พระราม
ที่ตอนที่เท่าไหร่นะเรื่องหนุมานตอนที่เรื่องอะไรนะ
โอเค
หนุมานอันนี้คือหนุมานนี่ไม่ใช่หนุมานแม่จำได้ไหมที่แกมัจฉานุอ่ะแม่
อันนี้คือใคร ที่เก็บ เออมัจฉานุ
เออมัจฉา
นี่ไงนี่ไงมีหางที่เกตวาดลงคลิปไปแล้วนี่ ใช่ไหม
ที่พ่อบอกว่านี่คือตด
เออ
อันนี้น้องเกดวาดลงคลิปแล้วไปดูได้เลย
นี่ไงแม่ปลาอะไรนะที่เรียกว่าตอนแรกอะแม่
<laughs> ปลาอะไร จำชื่อได้ไหม
จำไม่ได้
อะไรนะสถุงคือพัสยาอะไรเนี่ยแหละ
ปลาสักขุนขมัสยา
ปลาสถุงคมัสยา
อ่ะนี่ไงแม่
อันนี้ปลาอานนท์
ปลาอานนท์
โอ้
ในกี้ก็วาดแล้วปลาอานนท์นะ
อันนี้ปลานี้ยังไม่ได้วาด
ปลาปากแหลม
ยังไม่ได้
อันนี้หนุมาน
หนุมานเกดวาดแล้ว
อันนี้นางเงือก
นางเงือกไม่ได้วาดเตื้อดอกบัวก็วาดแล้ว
แต่ นางจะได้เห็นเปิ้ลวาดนางเงือกสวยมากเลยเหมือนจริงอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเกดต้องวาดให้สวยมั่งนะลูก
โอเค
อ๋อนี่ เกดวาดแล้วเนี่ย
เอาฝั่งนี้ยังไม่ได้ดูเลย
สี
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ดูเลย
อ๋อไล่ทางนี้ก่อนโอ้อันนี้คือบานประตูหน้าต่าง บานประตูหน้าต่าง สวยมากนะ
บานหน้าต่างอันนี้พระพุทธเจ้าลูก
เกด บานหน้าต่าง
พระพุทธเจ้า นี่อะไรไม่รู้นะ
อันนี้ยกทัพไงตอนยกทัพปะ อุ้ยไม่ใช่สิมีคนนั่งข้างในอ่ะเหมือนเดินทางอ่ะ
อืม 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 อันนี้
อันนี้หาบของขายเหรอ อันนี้อะไรฤาษี อันนี้อะไรมีลูกด้วย
อืม
สองคน
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะอันนี้โอ้
นี่ไงแม่มีคนนอนด้วย
โอ้อันนี้มีเรื่องเป็นเรื่องเป็นราว
นี่ประเพณีประเพณี
อันนี้ชุมชน
แต่ตอนนี้เนี่ยมีคนด้วยค่ะ
คนนอนข้างบน
อ่า ชูชกว่ะ
โอ้ยข้างบนก็มีที่รักดูดิ
โอ้
โอ้
ลืมดูข้างบน อืม
นี่ไงแม่จับได้ด้วย
ระวังหลุดลูกอันนั้นตุงลูก
ตรงนี้
ค่ะ
ปลาคู่แม่เคยวาดแล้วบอก
ไหน
ปลาดุกคู่
ไหนลูก อ๋อ
อ่า
โอ้คิดว่าตั้งหลายรูปแล้วนะเนี่ยอู้ถึงอ่ะ
นี่ไงเยอะเคยวาด อันนี้
อันนี้คือใครเดี๋ยวพ่อไล่ข้างบนก่อน
นายเสา
อันนี้คือ ครอบครัวเอ้ยนี่เทวดาปะ
กิเลนจีนแม่ยังไม่ได้วาดเลย
เออกิเลนจีน
ตาเก๊กะจะวาดแล้ว
อ๋อชื่อมีอยู่
โอเค
อันนี้ยังไม่ได้วาดอันนี้อะไรนี่ดูนี่นี่อ่านนี่ดิ
เกตต้องไปฝึกซ้อม
ศิลป์ เชิงกุญชรยังไม่ได้วาดเลยกะจะวาดแต่ไม่ได้วาด
เดี๋ยวไปวาดเดี๋ยวไปวาด
อ่า
ที่จริงตัวเป็นม้าหัวเป็นช้าง
อ๋อตัวเป็นม้าหัวเป็นช้าง
อืม
โอ้เกดเดาว่าน่าจะบอกเคยวาดแล้วมั้งเดี๋ยวไม่แน่ใจ
อ๋อ ยัง ไม่ได้วาดแม่ไม่ได้
เนี่ยชูชกลูกชูชกพ่อจำได้อยู่นี่ ชูชก
ชูชกนี่เมียเขา
อ่าที่เหมือนแบบเปิ้นยกให้ใช่ไหม
ยกให้เพราะว่าไม่มีเงินคืนหนี้คือเขาไปขอทานแล้วเอาเงินไปฝากพ่อแม่ผู้หญิงคนนี้แล้วพ่อแม่ผู้หญิงคนนี้เอาเงินไปใช้หมดพอชูชกกลับมาเอาเงินไม่มีเงินให้ก็เลยยกลูกสาวให้แทนเงินไง
อืม
เหมือนแทนเหมือนใช้หนี้อ่ะประมาณนี้แทนเงินตรงนั้น
อันนี้เทวดาลูก
เทวดา นี่
อันนี้วาดแล้ว
สุนัขกินมินนี่ไงมีชื่อ
อ่า
กิดมี ชื่อว่ากิดมีพ่อ
อ่ากิดมี
ที่แกว่าสุนัขไงมันคือสุนัขพ่อ
อ๋อเหรอ
กิดมีแต่ว่าแกพูดว่าสุนัขในป่าหิมพานต์
เออชื่อกิดมีเพิ่นมีชื่อ
อ่าใช่ ว่ามีชื่อแต่เราไม่รู้แต่ตอนที่วาดไปวาดใส่ชื่อว่าสุนัขในป่าหิมพานต์ไปดูได้นะคะเพื่อนๆน้องเกดวาดแล้วค่ะ
ใช่ นี่ไงวาลีกุญชร
อันนี้เกดก็วาดแล้ว
สีม่วงเขาบอกด้วยว่าตัวสีม่วง
อืม
แต่เกดไม่ได้ลงสีเนาะที่เกดวาด
นี่คือกระจก
อ่ะ
นั่น
เกดเนี่ยอะไรอธิบายให้
นี่คือพญาครุฑ
วาดได้ยัง
นี่คือเทวดายังไม่ได้ว่า
ยังไม่ได้วาดเพราะว่ามันวาดค่อนข้างยากแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกพญานาคพญานาควาดยัง
มันยาก พญา วาดแล้วค่ะ
พญานาควาดแล้ว
เพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะ
เพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะคะ
อืม
ข้างล่างข้างล่าง
อันนี้อ่ะ
ช้างเอราวัณ
สุดคืออะไร วาดยังวาดยัง
วาดแล้วค่ะ
วาดแล้วช้างเอราวัณ
อย่าลืมไปดูค่ะ
กี่เสียน
ช้างเอราวัณกี่เสียนคะ
สามเสียนค่ะ
ยืนอยู่ว่ะ
ในป่าหิมพานต์มีกี่เสียน
ในป่าหิมพานต์มี33เสียนค่ะ
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะมีดคู่
เกสแม่บอกไม่จับเลยค่ะ
น่าจะ
มันไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย พระพรหมป่ะพระพรหม
นี่พระพรหมใช่สามหน้า
ข้างบนสี่หน้า
สี่หน้า อีกหน้าหนึ่งมันไม่เห็น แต่ข้างบนนี่คืออะไรเนี่ย
ข้างบนอันนี้คือไม่รู้แต่ฝั่งเนี้ยรู้ว่าเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่9
ใช่
อันนี้คือเห็นชัดเลย
ส่วนนี่ก็คือวัวงู
อืม
สวยมากๆ
อืม นี่ก็คือนางฟ้า
ข้างบนเป็นครูบา น่าจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพ
ใช่ครูบานะ
ใช่แล้วเราต้องไปแก้ไหมเขาว่ากี่ปี
ไม่ต้องเราไม่รู้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
นี่พระพุทธรูปว่าฝั่งนี้อ่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นวัด อ๋อภาพนี้ไงต๋องที่ป้าเปิ้ลบอกเมื่อกี้อ่ะ คือวัดเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนวัดสวนดอก จะมีพระธาตุอันหนึ่งแล้วก็พระธาตุอีกอันหนึ่งอ่ะก็ให้ช้างต่างไปน่ะพระธาตุอันบนนั่นน่ะ
อืม
ต่างไปคือ แล้วก็พระช้างตัวเนี้ย ไปคล้ายๆไปล้มหรือเสียชีวิตอ่ะอยู่ที่ดอยสุเทพก็เลยทำเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพตรงนั้น
อืมจะขึ้นไปสูงล้านเหรอ
พระ อ่าช้างเนี่ยต่างพระธาตุไปก็คือพระธาตุเนี่ยมีสองอันจะมีอยู่ที่ดอยสุเทพกับ วัดสวนดอก
อืม
ที่คุณป้าเมื่อกี้บอกนะ
อืมอืม
อ่า
อ๋อช้างมันเป็นไรน่ะ
ประวัติลูก
ประวัติลูก
ช้างมันเป็น แม่
นี่ไงคือจะ
ป่า
น่ะจะขึ้นเดินขึ้นไป
เดินขึ้นไป
เดินเดินตรงนั้นเดินเดินขึ้นไปปุ๊บ
อ๋อ
แล้วไปล้มตายอยู่ที่นู่นนะกลายเป็นเจดีย์นะ
พระธาตุดอยสุเทพอ่ะ
พระธาตุดอยสุเทพ
อ่า
นี่ไงเหมือนขนหนักเหมือนขนของหนักแล้วช้างน่าจะแก่แล้วแล้วเดินขึ้นไปสูงเหมือนอ่านในนิทานเลยก็เหมือนที่ลาล้มเพราะว่ามันแบบขนหนักเกินไป
ใช่ ไปเลยละไปเลยละ
ถ้าให้คุณแม่เดาคุณแม่เดาว่าเขาน่าจะเป็นการเสี่ยงทาย ให้ขนพระธาตุไปว่าจะไปจุดอยู่ที่ไหนที่จะไปสร้างอีกที่หนึ่งอันนี้ที่เดานะจากความรู้สึก
อ๋อ
แต่คุณป้าไม่ได้ถามคุณป้ามาแต่คุณป้าเล่ามาแค่นี้ว่ามีที่มีส่วนหนึ่งอะอยู่ที่ วัดสวนดอกอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ดอยสุเทพ
อันนี้วัดสวนดอกอันนั้นวัดดอยสุเทพ
ใช่ค่ะ
อ่า
สวยงาม
รายละเอียดเยอะต้องมาดูเองโอ้โหสุดยอดเลย
ต้องมาดูเอง ต้องมาเห็นเองกับตาคือความสวยงามมาก
Okay.
ข้างบนข้างบนก็มี
นี่ไงแม่ เห็นแล้ววัดดอยสุเทพนั่นไงแม่อยู่ตรงนู้น
เออแล้วนู่นอ่ะ
ใช่ก็ช้างเดินไปไงคะลูก
อ๋อช้ากำลังขึ้นไปอ๋อแล้วมาเป็นเพแล้วก็ขึ้นไปแถวบนปุ้นอ่ะ
อ่าใช่
อันนี้ยังมันได้ล้มตรงนี้เตี้ย
ยังไม่ล้มยังไม่ล้มตรงนั้น คือเขาเดินไปไกลนะเขาเดินไปไกล
เดินเดิน
สมัยก่อนทางเดินก็ไม่ใช่จะแบบทันสมัยสมัยนี้เนาะมีถนนหนทาง
อ๋อเดินไปแถวนู่นแล้วก็ขึ้นไปแถวบนนู่น
เดินในป่า
โอเค
แม่มีของอยู่
มีคล้องด้วยที่รัก ต้นไม้สวยมากเลยที่รัก
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ภาพตอกลายมูลสวยไหมคะ อยู่ที่วัดหมื่นสันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็มาที่เชียงใหม่นี้ มาที่วัดหมื่นสันก็ได้เห็นภาพลายตอกลายมูลไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Grace TV ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อันไหนนักกษัตริย์เกณฑ์ลูก อันไหนลูก
นี่
อันนั้นเหรอ อ๋อไม่มีไหมเออไม่เสียงเนี่ยโอเค งูเล็ก โอเคหยอดได้ไหม โอเคทุกจ้าด้วย โอ้ยไปหมุนอะไรเรื่อยๆอ่ะ ป้า อันนี้นอของเกตนอไม่เสียงงูเล็ก
เนี่ย
โอเค